มาจ้า มาจ้าพี่น้องค่ะ นี่ ตี้ตำแล้วเด้อจ้ะ ตำผักกูด ใส่มาม่าจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีกุ้งหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็เฮามีหอยแครง หอยครางเนาะค่ะ ของฝรั่งเนาะ ตี้เก็บมาช่วงหน้าร้อนจ้ะ แล้วก็เอามาแช่แข็งไว้ถ้ากินเฮาค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ บุ้ย นี่ ตัวใหญ่ๆ เลยจ้ะนี่ ไปเก็บมาแล้วเฮากะเอามาล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ ต้ม ต้มแล้วทีนี้เฮากะเอาไว้แกะไว้ จะยำ จะตำ จะหยังก็แล้วแต่เฮาเนาะค่ะเนาะ นะคะ แล้วก็ผักเฮาก็มีส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นตำผักกูดแล้วเนาะ อันนี้ตำผักกูดเด้อจ้ะ บ่ได้ตำงูเขียวเด้อค่ะ นี่เฮาก็จะมีผักเสี้ยนดองของเฮานำจ้ะ ตี้ก็จะวางตรงนี้เลย เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปนั่งกินนำกันค่ะ ขออนุญาตตั้งไลฟ์นี่เนาะ เพราะว่ามันจะได้เห็นชัดๆ จ้ะ ไป ไปกินนำกันค่ะพี่น้อง มึงดู พูนพูนเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบหนึ่งจ้ะ ไป พามากินค่ะ มื้อนี้เฮามีตำ แนะนำอีกรอบหนึ่งค่ะ ผักกูด ที่ตี้เก็บมาเนาะค่ะเนาะ นี่ เขียวๆ นี่บ่แม่นอีหยังเลยจ้ะ <laughs> ผักกูดจ้ะ ผักกูดฝรั่งเนาะค่ะ ที่จริงมันเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นงูเขียวที่เขาเป็นกระแสกันเลยจ้ะ เนาะ ตี้ตำใส่กุ้งค่ะ แล้วก็จะมีหอยจ้ะพี่น้อง อันนี้หอยแครง หอยครางที่ตี้ไปเก็บมานะคะ ช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะเนาะ เก็บมาก็ตี้มาล้างทำความสะอาดนะคะ ต้มแช่แข็งไว้นะคะ หอยแมลงภู่คือกันค่ะ มา ผักก็มีส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็เป็นตำใส่ผักแล้วเนาะ ข้างล่างเขาก็จะมีเส้นมาม่าจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้ โอ้ย ผักเสี้ยนฝรั่งเขาก็ยังมีจ้ะ ผักเสี้ยนดองเนาะ ของหายากทางบ้านตี้จ้ะ ตี้มานั่งตรงนี้ ตี้อยากเห็นไฟมันอยู่ข้างบนนะคะ มันอยากเห็นไอ้อาหารเฮาชัดๆ เนาะ แต่ว่าหน้าก็สิดำเลยค่ะ ผักกูด รสชาติมัน ก็ถามว่ามันคือผักอีหยังเนาะ ผักปังจ้ะ ผักปัง ผักอันเนาะ มันสิเป็นลื่นๆ นะจ๊ะ หน้าเป็นดำๆ มันจะเนาะ นับใส่ก่อนค่ะ กุ้งก็เหลือส่ำนี่ กุ้งกรอบเด้งมากจ้ะ เห็นเด้อ สมเพิ่นชื่อผักเสี้ยนฝรั่งค่ะพี่น้อง เป็นหยังวะติ รสชาติเพิ่นบ่ต่างจากผักเสี้ยนบ้านเฮาเด้ค่ะ ปีนี้ติมีเมล็ดผักเสี้ยน เดี๋ยวจะลองเพาะเบิ่งเนาะ อันที่เพิ่นเอามาจากเมืองไทยนะคะ เดี๋ยวจะลองเพาะเบิ่งว่าอากาศบ้านเพิ่นนะคะ มันจะขึ้นได้บ่เนาะ ปีนี้ปลูกสลัดกินคือเก่าค่ะ ปีที่แล้วนั่นผักก็ปลูกอยู่จ้ะ แต่บ่ค่อยได้อัปเดตแปลงผักปานใด เป็นหยังวะติ อันหนอนค่ะ หนอนกินปีที่แล้ว ปีนี้วางแผนใหม่จ้ะ ได้ซื้อมุ้งมากางให้เพิ่น ปีนี้สิบ่ปลูกกะหล่ำค่ะ เพราะว่ากะหล่ำมันนานได้กินเนาะ กะหล่ำกับไอ้บรอกโคลีนะคะ แต่ปลูกเป็นเน้นเป็นสลัดปีนี้ เป็นสลัด เป็นผักกวางตุ้ง คะน้า ผักชีต้นหอมจ้ะ ของที่แมงมันกินบ่อันปานใด แต่คะน้าก็ต้องเอามุ้งกางให้เพิ่นจ้ะ ผักกวางตุ้งนั่น แต่ว่าสลัดนี่ได้ดีอยู่จ้ะ ปลูกได้ดีอยู่ แล้วปีนี้สิปลูกมะเขือเทศนอกบ้านจ้ะ เพราะปีที่แล้วเห็นว่ามันได้ผลผลิตนะคะ คือมันสุกทันเวลาเนาะ ต้นมันอันนี้ทำค่ะ ต้นมันเตี้ยนำ ถ้าปลูกในบ้านต้นมันยืด พ่อใหญ่ไปหาหมอแล้ว ตัวใหญ่ดีนะจ๊ะเนาะ แล้วแต่ท่าเลยค่ะ บางท่าก็ตัวน้อย บางท่าก็มีตัวใหญ่ ผักกูดบ่สิเอามาผัด เอามาตำ แกงส้ม เฮ็ดหยังก็แซ่บจ้ะ จ้าพี่น้องค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็พามากินส่ำนี้ซะก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ต่อค่ะ ก็ยังมีหอยมีหยังอยู่นะคะ แต่ว่าเฮาสิต้มมาม่ามาใส่อีก รอบหน้าก็กินได้อีกคือเก่าค่ะเนาะ ค่ะ คลิปวิดีโอนี้ตีไปก่อนแล้วจ้า พ้อคลิปหน้า ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มาติดตามรับชมจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย